กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ มาดูเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF เดินหน้าผลิตอาหารปลอดภัย เพื่อสุขภาพที่ดีดูแลผู้บริโภคทั่วโลกกว่า 4,000 ล้านคน ครอบคลุม 40 ประเทศค่ะ ควบคู่กับการที่มีความมุ่งมั่น ในการมีส่วนร่วมบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตลอดห่วงโซ่คุณค่า มุ่งสู่องค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF เดินหน้าผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อสุขภาพที่ดี ดูแลผู้บริโภคทั่วโลกกว่า 4,000 ล้านคน ครอบคลุม 40 ประเทศ ควบคู่กับความมุ่งมั่นในการมีส่วนร่วมบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ Climate Change และกระบวนการผลิตรักษ์โลก เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตลอดห่วงโซ่คุณค่า ก้าวสู่องค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ แนวทางลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก คือการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิต เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงและการปล่อยของเสีย ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ ระบบการผลิตแบบอัตโนมัติ พร้อมหุ่นยนต์และเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อลดขั้นตอนและเวลาในการผลิต รวมทั้งลดการใช้พลังงานในโรงงาน ช่วยบรรเทาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน ปัจจุบันมีสัดส่วนการใช้ 27% ของการใช้พลังงานทั้งหมด ทั้งพลังงานจากชีวมวล พลังงานจากก๊าซชีวภาพ และพลังงานจากแสงอาทิตย์ ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 575,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี หรือเทียบเท่าการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ได้มากถึง 60 ล้านต้น ประมาณ 300,000 ไร่ ในปีนี้ CPF มีแผนยกเลิกการใช้ถ่านหินสำหรับกิจการในประเทศไทยทั้งหมด โดยใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงชีวมวลทดแทน จะส่งผลให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีกมากกว่า 70,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี รวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์คาร์บอนต่ำ ตอบสนองต่อความต้องการผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เช่น ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ ผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืช หรือ plant-based เป็นต้น โดยผลิตภัณฑ์เหล่านี้ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่า 1.4 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี การสร้างโรงงานและฟาร์มแห่งอนาคต เราคำนึงถึงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และหมุนเวียนทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด เพื่อลดการปล่อยของเสียสู่ภายนอก ปัจจุบันโรงงานและฟาร์มของบริษัท 37 แห่ง ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ กำลังการผลิตทั้งหมด 20 เมกะวัตต์ ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ 13,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี ฟาร์มสุกรและคอมเพล็กซ์ไก่ไข่มากกว่า 100 แห่ง ใช้พลังงานจากก๊าซชีวภาพ ทดแทนการใช้ไฟฟ้าจากสายส่งได้ถึง 69 ล้านหน่วย ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 492,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี นอกจากนี้บริษัทยังศึกษาพลังงานทางเลือกอื่นๆ เช่นการใช้พลังงานจากกังหันลมอีกด้วย การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของบริษัท ยังมาจากการกักเก็บคาร์บอนของดินในพื้นที่ป่า เราประกาศความมุ่งมั่นว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ และต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่าเป็นศูนย์ พร้อมกำหนดเป้าหมายการจัดซื้อวัตถุดิบทางการเกษตรหลักที่สำคัญ ได้แก่ ข้าวโพด ปลาป่น น้ำมันปาล์ม ถั่วเหลือง และมันสำปะหลัง100%จากการจัดหาทั่วโลกของบริษัท ต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ และมาจากพื้นที่ปราศจากการตัดไม้ทำลายป่า ภายในปี 2573 การมีส่วนร่วม อนุรักษ์ฟื้นฟูป่าและปลูกต้นไม้ เป็นอีกหนึ่งแนวทางของการกักเก็บคาร์บอน เราดำเนินโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำ CPF รักนิเวศ ลุ่มน้ำป่าสักเขาพระยาเดินธง โครงการ CPF ปลูกปั่นป้องป่าชายเลน และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในสถานประกอบการ โดยตั้งเป้าเพิ่มพื้นที่สีเขียวอีก 20,000 ไร่ภายในปี 2573 ซึ่งจะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สะสม 200,000 ตัน บริษัทเดินหน้าขับเคลื่อนสร้างระบบผลิตอาหาร และความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ภายใต้กลยุทธ์ CPF 2030 Sustainability in Action เพื่อตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติทั้ง 17 เป้าหมาย